สวัสดีตอนเช้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพามาอัปเดตต้นจำปีนะคะ ที่คราวที่แล้วเราบอกว่าเขา อ่าแตกยอดแล้วก็แตกดอกออกเยอะแยะนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนที่วางเขาค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาวางกลางแจ้ง แดดแรงเกินไปทำให้ใบเขาไหม้นะคะ อันนี้เราก็เลยเด็ดใบที่เขาไหม้ออกนะคะแล้วก็ดอกบางส่วนโดนแดดเผาค่ะ แล้วเขาก็จะดำๆแบบนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดอกเขาไม่เสียนะคะ พอผ่านไปสักระยะเราเอาเข้าใต้แสลมอะค่ะ เราย้ายที่วางเขา เพราะว่าเขายังอยู่ในกระถางนะคะ ต้นเขายังไม่ได้แข็งแรงมากพอ ถ้าเกิดว่าเป็นต้นจำปีที่ลงดินที่แข็งแรง เขาเจอแดดจัดก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่อันนี้เราลงไว้ในกระถางนะคะ เผื่อการย้ายไปย้ายมาได้ พอเวลาเขาเจอแดดจัดเนี่ยก็อาจจะทำให้ใบเขาไหม้ได้ แล้วก็ หาแสลมอะไรมากางให้เขานะคะ ให้เขาโดนแดดบ้าง แต่ไม่จัดมากเกินไปนะคะ ทีนี้ดอกเขาที่ว่ามันไหม้อะค่ะ พอเขาใกล้จะบานดอกเขาออกขาวๆนะคะ ตรงกลีบที่เขาไหม้ก็มีอยู่แค่กลีบสองกลีบนะคะ ก็เขาก็ไม่ดำนะคะ อันนี้มีดอกที่บานแล้วนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะโดนเนี่ยค่ะ พอแดด แดดเขาเผาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่พอเขากำลังใกล้บานนะคะ อันนี้สีเริ่มขาวแล้วเห็นไหมคะ พอเขาใกล้บานปุ๊บกลีบดอกดำกลีบดำๆเนี่ยเขาก็จะ ลอกหลุดออกค่ะ มีดอกที่บานแล้วนะคะ เขาก็สมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ พอเราเอาเข้าร่มเขาก็อย่างเงี้ยค่ะ สลัดไอ้ ดำๆออกนะคะ สลัดหลุดออกไปค่ะ นี่ค่ะ ดอกเต็มเลยค่ะ นี่ขนาดต้นเล็กๆนะคะ อยู่ในกระถาง นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาใส่ปุ๋ยคอกบำรุงต้นจำปีกันนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกมาน่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ทีนี้ ดินก็เริ่มจะ แน่นแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยให้ดูนะคะ แล้วก็รดน้ำ ถ้าบำรุงเขาดอกเขาก็จะได้ใหญ่ด้วยค่ะ วิธีบำรุงปุ๋ยให้เขานะคะ ให้เขาออกดอก แต่ตอนนี้เขาออกดอกแล้วค่ะ แต่เราก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะ เราใส่ปุ๋ยคอกประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะทำการพรวนๆดินให้เขานิดนึงค่ะ พรวนรอบๆกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ พรวนรอบๆ หลังจากเราพรวนแล้ว เราก็จะเอาปุ๋ยคอกใส่ลงไปเวนข้างๆนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ อันนี้กระถางค่อนข้างใหญ่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเยอะหน่อย ประมาณสักสองกำมือกว่าๆ ใส่ประมาณแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคะ แล้วผ่านไปสักประมาณ สามวัน สามวันถึงสี่วันนะคะ เราก็จะเอาฮอร์โมนไข่และนมสดมาลดอีกรอบหนึ่งค่ะ เวลาเราลดฮอร์โมนไข่และนมสดพอลดไปเราจะลดสลับกับน้ำหมักมูลวัวนะคะ อาจจะฮอร์โมนไข่และนมสดอาทิตย์ละครั้ง น้ำหมักมูลวัวก็อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แล้วปุ๋ยคอกเราก็จะใส่ประมาณเดือนละครั้งนะคะ บำรุงแบบนี้ค่ะ เขาจะออกดอกให้ตลอดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราพรวนดินใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำ รดน้ำธรรมดานี่แหละค่ะ ไม่ใช่น้ำฮอร์โมนอะไร น้ำปกติเลยค่ะ รดน้ำชุ่มๆ เพราะตรงนี้เขาอยู่กลางแดดนะคะ กลางแดดแล้วก็มีแสลม เจอแดดบ้าง ถ้าเขาไม่เจอแดดเลย เขาก็ไม่ออกดอกนะคะ เจอแดดจัดใบก็จะไหม้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในกระถาง รดต้นอื่นด้วยดูความดกของเขาค่ะ ถ้าเราทำการใส่ปุ๋ยคอก
ดอก
แล้วก็รดน้ำหมักสม่ำเสมอนะคะ
อืม เป็นเก่งเลย
เขาก็จะออกดอกให้เราได้เห็นตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ออก
แถมดอกเขาก็จะใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ก็ขอจบวิธีการบำรุงต้นจำปีให้ออกดอกตลอดทั้งปีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ